สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ วันนี้เกม Morning Moon Village นะครับ มี patch ใหม่เพื่อนๆ อ่า ก็เป็นธรรมเนียมนะที่ Crypto Rock จะต้องมาอัปเดตนะครับ ทันทีทันใด อย่างน้อยสักหนึ่งคลิปนะเพื่อนๆ monster มาใหม่สำหรับ patch นี้นะครับ มีทั้งหมด หก ตัวด้วยกันนะครับ มีการ craft แหวนระดับ Legendary นะครับ ได้อ่า นะครับ ต้องใช้แหวนนักษัตรทั้งหมด สาม วงนะครับ แล้วก็ตัว divine rune ซึ่ง divine rune จะ drop มาจาก monster ระดับ top เท่านั้นอ่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดู monster ทั้ง หก ตัวคร่าวๆนะครับ แล้วก็วันที่ หนึ่ง เมษายนนะเพื่อนๆนะ จะมีการปล่อยกล่อง Pandora Box นะครับ เวอร์ชันหนึ่งนะครับ เอากลับมาขายใหม่ ทีนี้ขายแบบไหนล่ะ ขายราคา ห้าสิบ ลูมินะ ต่อ หนึ่ง กล่องนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่มีแหวนนักษัตรนะครับ หรืออยากจะได้อ่าหรือแม้แต่จะเป็นอ่า อุปอ่าเรียกว่าเครื่องแต่งกายระดับ relic อุปกรณ์ระดับ relic นะนะครับ ก็มี drop ด้วยนะครับ สามารถไปดูข้อมูลใน Pandora Box เวอร์ชันหนึ่งได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะ กล่องละ ห้าสิบ ลูมิด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เอาเบาๆก่อนแหมวันนี้ผมถึงบ้านก็เที่ยงคืนแล้วนะนะครับ เมื่อกี้ได้เข้าไปคุยกับพี่ดีพี่พงษ์นะเออน้องกัตนะ คุณเอ็มนะครับ ก็ได้ข้อมูลมาประมาณหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่า เออ เราก็คงต้องทำคลิปสักหนึ่งเรื่องนะนะครับ ก็เลือกแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมจะมาตี super boss สักหนึ่งตัวนี่แหละนะครับ ถามว่าพร้อมไหมนะครับ ตอบเลยว่าเลือดเนี่ยพร้อมมาก พร้อมสุดๆนะครับ เตรียมมาเกินไว้เลยนะฮะ อ่ะนะครับ มาดู monster กันนิดนึงข้อมูลนะฮะ อ่ะ มีตัว viper นะนะครับ เรียกว่าเป็นบอสระดับ ระดับกลางแล้วกัน เพราะมี Empower Rune ในการ drop เนาะนะครับ ตัว eggnite นะ อืม ตัวนี้ก็เป็นระดับระดับ กลางขึ้นมาบนหน่อยนะนะครับ เพราะว่าแรงค่าค่าชีวิตเยอะเออ แล้วก็ให้ตัว Soul Fragment ด้วยนะครับระดับกลางนะครับ ruin guard นะตัวนี้นะนะครับ เป็นบอสระดับ กลางเหมือนกัน เออนะระดับกลางให้ Soul Fragment ให้ Empower Rune นะนะครับ แต่ค่าพลังชีวิต สองร้อย นะ กลางขึ้นบนนะครับ ซึ่งทั้งหมดเมื่อกี้ที่ผมกล่าวลืมบอกไปนี่กระบองนะครับ ตัว eggnite นี่ตัว pickaxe นะ ตอนนี้ต้องบอกว่าสายขุดมาแล้วสายเสียมมาแล้วนะครับ ตัว ruin guard ก็เป็นสายเสียมนะนะครับ ตัว varin อ่าเป็นสายเสียมนะครับ ต้องบอกว่าสายเสียมเนี่ยมา สาม ตัว นะครับ ตัว garun นะครับ ตัวนี้นะ เป็นสายกระบองนะครับ ซึ่งโอเค ผมมีอยู่สองสายในการสู้ นั่นคือสายกระบองกับสาย ค้อน แล้วก็สาย อะไรนะ สายขวานนะครับ ซึ่งผมดูละนะครับ gem ที่ผมพอจะไหว ไหวในที่นี้คือ เขาตีมาแล้วเนี่ย ผมไม่ตาย ผมมีกันกันกายกัน damage เพียงพอนะ ที่จะรับ damage เขาได้เนี่ย ก็คือ อ สายขวานครับ ก็คือตัวนี้ ตัว shinzu นะเออที่ผมเดินดูอยู่เมื่อกี้นะ เพราะว่าผมมี gem ที่พอจะป้องกัน Lightning Damage ได้ เพียงพอนะครับ แล้วก็กันกายภาพได้ระดับหนึ่ง ค่าพลังชีวิตมัน สี่ร้อย เพื่อนๆ โอ้โห สูงมากนะครับ แต่สิ่งที่มัน drop นะนะครับ นั่นก็คือ เป็น Illuminated Soul Fragment ห้าเปอร์เซ็นต์ Soul Fragment สามสิบเปอร์เซ็นต์ divine rune ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ Empower Rune นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ drop แน่นอน Empower Rune สองถึงหก นะครับ นี่คือตัวระดับ top ที่มานะครับ ของ patch นี้มีอยู่ สาม ตัวด้วยกัน นั่นคือตัว shinzu นะครับ ตัว garun เอ้ยผมออกเสียงถูกเปล่าไม่แน่ใจนะนะครับ เนี่ยนะฮะ drop เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัว shinzu เป็นสายขวาน ตัว garun เป็นสายกระบองนะครับ แล้วก็ตัว varin เป็นสายเสียม นี่คือระดับ top ที่มานะ ต้องบอกไปเลยว่า สายค้อน ไม่มี นะครับ ไม่มี ไม่มีระดับ top มา นะ <laughs> ครับ มีอยู่ สาม สาย ซึ่งผมเลือกแล้ว แล้วผมก็ดู gem ของผมแล้ว โอ้โห กว่าจะคัดเลือกได้เพื่อนๆเฮ้ยนะฮะ ว่าต้องไม่ตายอ่ะนะครับ ได้สายเดียวนั่นคือสายขวานะนะครับ อ่ะ โอเคเพื่อนๆ MMV TOOLKit ช่วยผมไว้นะครับ พี่กีนอัปเดตเรียบร้อยนะครับ อ่า นะครับ มาทั้ง สาม สาม ตัวเลยนะนะครับ อ่า ตัว shinzu ตัวนี้นะ ที่ผมจะตีนะนะครับ อันนี้คือ อ่า ไปดูกันเรื่องของ Attack ก่อนนะ Attack ผมต้องโจมตีทั้งหมด สิบสอง สิบสาม ครั้ง อืม สิบสาม ครั้งนะเพื่อนนะ ผมต้องทานเลือดซดแบบซดกระหน่ำอ่ะ คูณสองได้เลยอ่ะ ประมาณ ยี่สิบกว่าขวด เกือบสามสิบขวดอ่ะ ผมว่านะครับ อ่า นะฮะ ก็ เพื่อนๆมากรอกข้อมูลตรงนี้เรื่องของ damage ได้เลยนะ Chaos ผมเบามาก คือความจริงเนี่ย ตัว shinzu เนี่ย ความจริงเขาแพ้ทาง ตัว Fire ซึ่งผมไม่มีเลย ต้องบอกเลยว่า gem ไฟเนี่ย ผมมีอยู่เม็ดเดียวนะครับ ผมเลยเลือกใช้ตัวที่ลองมาคือ Chaos Damage ซึ่งมันกันได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้กันเยอะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่มีทางเลือก เนื่องจาก Chaos Damage ผมเนี่ยนะครับ มีเรื่องของการกัน คือมันโจมตีด้วย Lightning Damage เพื่อนๆ ต้องบอกเลยนะว่า Monster มาใหม่รอบเนี่ย เพื่อนๆต้องทำ gem กันใหม่ ทำ gem กันใหม่ฮะ นะครับ craft ใหม่ <laughs> นะครับ ซึ่งผมก็เอาตัวที่พอจะมีอยู่แล้วเนี่ยเออมาใช้งานนะครับ เพื่อที่จะทำคลิปคลิปนี้นะฮะ เนื่องจากตัว Orchid Jewel ของผมอ่ะอืมซึ่งมันกันได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ ผมพอจะมีเรื่องของการกัน Lightning Damage ได้อยู่สูงอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งไม่ตายว่างั้นเถอะนะฮะ อ่ะแต่ตีเบาหน่อย ว่างั้นเถอะตีเบานะครับ มี Wood Chopping อยู่แค่ ยี่สิบหก เองนะนะครับอืม แล้วก็ไปดูเรื่อง Defense Defense นะครับ ผมมี All Damage Taken ลดลงไปได้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ จากการติดรองเท้าติดตัว เสื้อคลุมนะครับ ติดตัวการตีบวกอาวุธนะครับต่างๆ แล้วก็มี Physical Resistance อยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ พาน้องคนแคะเข้ามานะครับ มีตัวนักสัตว์ตัวเสือเข้ามานะครับ กัน ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ รวมกันไปทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์รวม gem ด้วยนะครับ แล้วก็ Lightning Damage สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อันนี้พยายามเอาให้เยอะเลยเพื่อนๆทำไมนะครับทำไม ต้องเอาให้เยอะ เพราะว่ามันตีได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ ทุกตัวเลยที่เป็นระดับ top นะนะครับ จะโจมตี damage ที่เป็นความเสียหายเรื่องธาตุเนี่ยสูงมากเนี่ยอย่างตัว garun เนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับ ตัว varin เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย gem ของเพื่อนต้องกัน damage ธาตุให้ได้เยอะที่สุด อืมผมก็เลยเนี่ยนะครับกันได้ สามสิบเอ็ด มากกว่ากันกายด้วยนะครับอ่านะครับขอบคุณพี่กีนด้วยนะครับที่อัปเดตรวดเร็วทันใจนะครับอ่ะเนี่ยผมก็จะโดนมันสูงสุดคือ หนึ่งร้อยสิบเก้า ผมจำไว้เลยว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ยังไงผมต้องทานเลือดให้เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เอาไว้นะครับอ่าแล้วต่ำสุดที่มันจะตีมาคือ ห้าสิบเจ็ด นะครับสาธุให้มันตี ห้าสิบเจ็ด มาบ่อยๆนะครับจะได้ทานเลือดน้อยๆอ่ะนะครับเพื่อนๆพอจะเห็นภาพใช้ MMV TOOLKIT ได้เป็นประโยชน์นะ สามารถเข้าได้ที่ใต้ลิงก์นี้เลยนะครับใต้ลิงก์นี้เลยแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนเนาะนะครับ Developer นะครับก็ไปได้นะครับที่ ตรงส่วนของ Support Us นะครับไปที่ตัว Developer นะครับสามารถ โอนนะครับ จะเป็นของสิ่งของเล็กๆน้อยๆนะเกี่ยวกับเกม Morning Moon Village นะครับเข้าไปที่ Wallet Address เบอร์นี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆจะเป็นอะไรก็ได้นะ ใบเขียวใบแดง ตั๊กแตนนะครับตั๊กแตนทอดเลือดต่างๆเห็ดอะไรต่างๆผลไม้รากไม้นะครับ ของต่างๆโอนไปได้เป็นกำลังใจให้กับทางคุณกรีนเนาะที่เป็นผู้พัฒนาเว็บไซต์เว็บนี้นะครับตอนนี้คือความจริงเนี่ยมันมีเรื่องของการ hosting ด้วยนะแต่ผมเรียกว่าตอนนี้ยังรับโหลดอยู่นะครับเป็นเป็นเป็นคนจ่าย นะครับค่า hosting อยู่นะครับเดือนละประมาณเจ็ดร้อยนะ อันเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีหลังผมเบื้องต้น support คุณกรีนก่อนนะครับเรื่องของทาง Developer ซึ่งคุณกรีนก็พัฒนาเว็บนี้มา นานพอสมควรละนะครับก็ไม่ได้เอาเบอร์ขึ้นเลยนะครับก็ช่วยๆกันนะครับเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆเข้าไปนะครับอ่ะโอเคครับเพื่อนๆมา เรามาตีกันดีกว่านะครับ shinzu นะครับ มาครับ เอาเลิกเอาชัยเนาะ patch ใหม่นะฮะ ไปครับ ดอกที่หนึ่งฮะ ตับ อุ้ย ตีไปยี่สิบเก้า โอ้ย ตีมาห้าสิบห้า ยิ้มเลยฮะเพื่อนๆ แต่ไม่ได้ฮะ ชะล่าใจไม่ได้ เขาตีที่สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ผมต้องทานเลือดเอาไว้นะครับ ทานเลือดเอาไว้ ทานไปสัก ห้าสิบเนี่ย นี่เกินไว้ก่อนนะ อืม นี่ไง ตีมาร้อย คือมันตีค่อนข้างเหวี่ยงนะ patch pandora เนี่ยต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าตีเหวี่ยงมากนะครับ อืม มัน มันคงไม่ฟุกตีมา หนึ่งร้อยสิบเก้า นะ <laughs> เออ หนึ่งร้อยสิบ โอ้โห เกือบตายฮะ อ่ะ ซัดเข้าไปฮะ เลือดเรานะครับ มาดูกันว่ากินไปกี่ขวดนะเพื่อนนะ เออ อื้อหือ แปดสิบสี่ อีก สี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ กว่านะครับ อ่ะ เตรียมไว้ก่อนไม่เป็นไร อืม แปดสิบสี่ อืม ครับ อ่า เนี่ย เจ็ดสิบ ห้าสิบ ร้อยสิบ บ้างนะ เหวี่ยงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ประมาทไม่ได้เลยนะเพื่อนๆนะ อืม เนี่ย โอ้โห ตีมา สี่สิบสอง เอง เอ้ย ทำไมตี สี่สิบสอง อ่ะ ติดโล่เหรอเมื่อกี้ ติดไหม ไม่แน่ใจ เอ้ย ไม่แน่ เหรอ เออ เมื่อกี้ว่าไปนี่ อ๋อ นี่ไง ติดโล่ ติดโล่ อืม รับแค่ครึ่งเดียวนะ แหม ไม่งั้นมา แปดสิบ กว่านะ โอ้ กว่าจะติดโล่นะครับ แต่นี่ เก้าสิบเอ็ด ยังประมาทไม่ได้นะ นะครับ ประมาทไม่ได้เลยนะครับ มีโอกาสตีมาแบบ ไม่อะ ผมไม่เอา ไม่ประมาทเด็ดขาด เขาใกล้ตายแล้วนะครับ สูงสุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปนะครับ อืม นี่ ห้าสิบเอ็ด เราก็เซฟสิฮะ ทีนี้ อ่า เราตีเขาได้ทีละ ยี่สิบเก้า ใช่ไหม อีกสัก สองสาม ทีฮะ นะครับ อืม ไม่ประมาท ไม่ประมาท หกสิบสี่ อีกสองทีครับ อ่ะ มา ทีสุดท้ายเพื่อนๆ อ่า บอกตรงๆนะครับ Illuminated Soul Fragment ไม่เป็นไรนะครับ divine rune ขอได้ไหม ของใหม่ อยากได้มาสักชิ้นหนึ่งนะครับ เรียกว่าเป็นของที่ยังไม่มีเลยนะครับ ในบรรดาของที่ drop ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มี divine rune นะอ่า divine ความจริงภาษาอังกฤษก็คือแปลว่า อ่าสวรรค์ประมาณนั้นเป็น rune สวรรค์เออนะต้องใช้ ห้า ชิ้นนะในการ craft แหวนระดับ Legendary ที่ mira เพื่อนๆไปดูข้อมูลได้นะครับ อ่ะขอ divine rune ได้ไหมนะครับอ่ะมาดอกสุดท้ายของเรานะครับ ป้าย อุ้ยได้จริงๆเอ้ยอะไรอ่ะ หรือ Illuminated Soul Fragment เมื่อกี้ divine rune จริงๆด้วยอ่ะนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะครับโอเคโอเคอยู่นะ เห็นเหลืองๆนึกว่าเม็ดทองโอ้ถ้าเม็ดทองก็โอเคเลยนะเออนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะได้ divine rune ก็ยังดีนะเพื่อนๆไม่งั้นเหงาเลยนะผมบอกเลยนะถ้า divine rune ไม่ drop ให้ผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เหงาแบบเหงาสุดอ่ะเออ Empower Rune มาสอง Rune สิบ แหลกสี่ Leather Piece สอง Mystic Oil สอง ไม้สามร้อยยี่สิบท่อน นะครับทานเลือดไปเท่าไหร่ไปดูกันนะ เท่าไหร่ฮะ สามสองใช่ป่ะเดี๋ยว มันไม่ค่อยชัดเจนอะออกจากเกมก่อนนะครับ ออกเลยนะครับ ทานจนเพลินอะ <laughs> ทานจนเพลิน เท่าไหร่ อ๋อ ทานไปสิบเจ็ดเพื่อนๆ สิบห้าเออทานไปสิบห้าแล้วก็เลือดขวดใหญ่หนึ่งขวดเล็กหกอืมก็ถือว่าโอเคนะคือโอเคในที่นี้คือไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรเลย ไม่มีความพร้อมเลยแล้วก็เอา gem เท่าที่มีเลยไม่ได้ craft ใหม่ไม่ได้ re gem ไม่ได้อะไรเลยนะนะครับกินไปเลือดไปกินไปยี่สิบนะครับก็ส่วนตัวถือว่าโอเคนะสำหรับคนที่ gem น้อยอย่างผมนะแทบจะไม่พอแบบไม่ได้มีเกินระดับเป็นหลักยี่สิบ สามสิบเม็ดแบบว่า ในในใน type เดียวกันนะ Orchid Jewel เป็นยี่สิบ สามสิบเม็ดอ่าอันนี้ผม mix มากเลยเพื่อนๆดูสิเนี่ยเป็น Orchid Jewel บวกกับทำไมผมถึงเอาตัว Arctic Jewel มาด้วยมันกัน Lightning Damage ได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ ผมถึงเอามันมานะครับความจริงเนี่ย Cold Damage เนี่ยตัว shinzu เองนะกัน Cold Damage ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ผมจำเป็นต้องเอามันเข้ามานะครับคือผมยอมตีเบา แต่กัน damage เพื่อให้ทานเลือดน้อยที่สุด นะครับ ผมเลือกอย่างนั้นแทน เนี่ย กัน Lightning Damage ได้ หกเปอร์เซ็นต์ ก็เอาอะเอามาก่อนตีบวกสามมันกันได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับแค่ หนึ่งจุดห้า ก็เอานะครับ เน้นกันไว้ก่อน กัน damage ไว้ก่อนนะครับ เพื่อทานเลือดให้น้อยประหยัดประหยัดไว้ก่อนนะครับ ก็ทานไป สิบห้า นะครับ ตัว ตั๊กแตนทอดนะครับ หก ขวดเล็กนะครับ หนึ่ง ขวดใหญ่นะครับ แล้วก็ได้ตัว divine rune โอ้ยไปดูชัดๆใกล้ๆหน่อย ดูชัดๆใกล้ๆหน่อยนะ ตัว divine rune ได้มาใหม่ก็ตื่นเต้นหน่อยนะครับ อ่า ตัวนี้เลย ตัวนี้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เป็นของระดับ Legendary เลยนะ อืม นะครับ อ่า เดี๋ยวพาเพื่อนๆ ไปดูหา mira กันนิดนึงแล้วกันนะ ก่อนจะจบคลิปนะครับ เพื่อนๆครับ ระหว่างนี้ที่ผมเดินไปนะครับ ขอกดไลค์เป็นกำลังใจจากเพื่อนๆหน่อยนะนะครับ มา นะ ช่วงนี้ต้องการกำลังใจฮะนะครับ เดี๋ยวต้อง craft gem อีกเยอะเลยนะครับ ในการลุย Pandora Map นะฮะ อ่ะ มาดู mira กันนิดนึงนะครับ สำหรับการ craft นะเพื่อนๆนะ มันจะมีแหวนมาใหม่ สี่ วงเนาะนะครับ ชื่ออะไรเนี่ย Azure Dragon Ring นะครับ Vermilion Bird Ring ภาษาไทยวงนี้รู้สึกว่าจะชื่อหงแดงวง แหวนหงแดง โอ้ผมเนี่ย ถูกใจมากเลยนะครับ เป็นแฟนลิเวอร์พูลฮะนะครับ แหวนหงแดงชอบมากนะ เออนะอยาก craft อยาก craft แต่ผมบอกเลยการ craft นี่ ความเสี่ยงสูงมากนะครับ Wood Chopping Damage คือเพื่อนๆต้องไปลุ้นอะว่าจะตรงสายเพื่อนๆไหมอะนะครับ แต่อย่างผมตอนเนี้ยคือเล่นสามสาย Wood Rock Smashing Mineral ยังไม่มีนะครับพอไม่มีเนี่ย ถ้า craft ได้มานี่ ผมคือความจริงอยากเล่นทุกสายอยู่แล้ว แต่ยังไม่พร้อม ไม่พร้อมทางด้านการเงินนี่แหละ <laughs> นะครับ นะครับ ต้องไปตีบ่งตีบวกอะไรอีกนะ เออนะนะครับอ่ะเนี่ยคุณสมบัติเพื่อนๆก็มาดูแล้วมันใช้อนะเพื่อนๆนะ คือ physical damage against leech at health นี่เป็นสายดูดเลือดนะครับ หรือจะได้ chaos damage หรือ จะ increase โอกาสในการเพิ่ม drop epic material นะครับ แล้วก็มี monster spawn rate นะครับ เนี่ย คือถ้าได้ drop epic material มาเนี่ย โอ้โห คิดหนัก คิดหนักเลยนะครับ เออ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ย มันเหลือ เพราะจะได้ได้มาอันเดียวนะครับ แล้วก็ Monster Spawn Rate เนี่ยได้มาแน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องไปลุ้นไอ้ตัว Wood Rock Smashing Mineral อีกทีหนึ่งโหดมาก ผมบอกเลย แล้วเนี่ย ต้องใช้แหวนเสือ แหวนมะเมียนะครับ แหวนกุลเนี่ยอันนี้นะสำหรับตัว White Tiger Ring ตัวนี้นะ โอ้สวยนะ White Tiger Ring นะครับระดับ Legendary นะครับ มีอะไรคุณสมบัติ All Physical Attack Damage นะ เออ เหมือนเสือนั่นแหละนะครับ Movement Speed อืม Max Health เออ โอเคนะ Max Health กับ All Physical All Physical Attack Damage นี่โอเคเลยนะครับ แต่ Movement Speed แหมเราเพิ่มได้จากอย่างอื่นไงเพื่อนๆนะครับ คู่หูเราก็เพิ่มได้นะ ใช่ไหมเราไม่ได้เพิ่มจากแหวนที่แบบ โอ้โห เราเสีย divine rune ห้า อัน ต้องใช้ Magic Solution อีกนะครับ สาม อันนะแล้วก็แหวนอีก สาม วงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แหวนที่เพื่อนๆจะเอามา craft ถ้าเพื่อนๆอยาก craft นะ ตอนนี้ผมบอกตรงๆว่า ยังตัดสินใจอยู่ <laughs> เพราะมันเสี่ยงเยอะนะนะครับ เสี่ยงเยอะมาก แล้วผมบอกเลยว่า craft เสร็จเนี่ย Wood Chopping Damage บวก สองเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่มันจะเป็นบวก สาม เพื่อนๆ ผมแบบไม่เข้าใจอ่ะ เออ คือไอแหวน สองสาม วงนี้มันก็บวก สอง อยู่แล้วอ่ะ damage มันก็บวก สองเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอ่ะ เออ บวก สอง เนาะ คือแหวนไม้มันก็บวก สอง แหวนนักสัตว์ก็บวก สอง damage แหวน craft ใหม่ระดับที่ยังบวก สอง อีก หนักใจ บวก สาม ได้ไหม บวก สี่ ได้ไหม หรือแหวนพวกนี้เอาไปตีบวกได้ไหมนะครับ ที่แน่ๆนะครับ จากที่ผมได้ข้อมูลมาคือแหวนพวกนี้หลังจาก craft เสร็จแล้วเนี่ย reroll ไม่ได้ ถ้า reroll ได้เนี่ย เออ มันยังแบบ แล้วเอาอะไรมา reroll อ่ะ อย่าบอกว่าเอาแหวนนักสัตว์มา reroll อีกนะ หนักว่ะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ถ้าอยากจะ craft นะ ต้องเอาแหวนนักสัตว์ที่เรียกว่าเป็นแบบระดับเกลือ ระดับเกลือคือแบบได้ค่า property ต่างๆ ต่ำที่สุดอะเอาแหวนที่แบบถูกสุดเกลือสุดอะมาใช้ในการ craft จะได้มีความเสี่ยงน้อยสุดต้นทุนต่ำที่สุดสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ craft นะสำหรับตัวผมเองขอส่องๆ ดูๆแลๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะโอเคเพื่อนๆก็เป็นข้อมูลเนาะเออยังไม่พูดถึงระดับ relic Accessory นะ เรียกว่าไม่มีเอื้อมไม่ถึงอ่ะเอื้อมไม่ถึงนะครับ แค่เศษชิ้นนี้ก็ระดับหลักหลายหมื่นนะนะครับ เพราะฉะนั้นดูไว้เป็นข้อมูลคร่าวๆแล้วกันนะครับแหมสุดจริงแหมนะครับ ตอนนี้นะอ่ะโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ติดตามคลิปต่อๆไปแล้วกันเนาะนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ Crypto Rock ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ